ตอนนี้ผมอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ พาฤทธิ์เทวดามาชกกับเสมาเพชร ผลก็น่าจะรู้กันแล้วนะฮะว่า ฤทธิ์เทวดาแพ้น็อก แต่เดี๋ยวจะให้ไปดูสภาพของนักมวยที่โดนน็อกใหม่ๆ หลายๆคนคงจะไม่รู้นะครับว่าอาชีพนักมวยเนี่ยมันน่าสงสารขนาดไหน โดนน็อกเสร็จแล้ว ความทรงจำหายไปในพริบตา เป็นยังไง ไปดูกันครับ
ครับ
เมื่อกี้ต่อยมวยไม่รู้ไงแพ้ชนะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ผมไม่รู้ว่ามัน
โดนน็อกรู้ป่ะ โดนน็อกรู้ป่ะ
เหรอครับ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ แพ้น็อกยกอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เมื่อกี้ต่อยกี่ยก
ไม่รู้ครับ ผมมาต่อยมวย
มาต่อยมวย
อ่า
He said
Still no. ได้ครับ
He said it's not come back yet. It's not come back yet.
โดนนะครับ
โดนน็อกโดนเสมาเพชรน็อก
อ๋อ
มาต่อยมวย
ครับ
มาต่อยวัน โดนเสมาเพชรน็อก
อ๋อ
ยกสอง
ครับ
รู้ยัง
ไม่รู้ว่ามาต่อยมวย
ไม่รู้มาต่อยมวย
ครับ
แล้วแกมาอะไร
ไม่รู้ครับ
มาเที่ยว มาเที่ยวหรือเปล่า มาเที่ยวหรือมาอะไร
ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไรชื่ออะไร
เสี่ยโบ๊ทครับ
นี่ใคร
จานหมิงครับ
เออ จำได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าคือที่แบบว่าเมื่อกี้เนี้ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ป่ะ
ไม่รู้ครับ
นี่อยู่ประเทศอะไร
ไม่รู้ครับ
ตอนนี้อยู่ประเทศอะไร ตอนนี้อยู่ที่ประเทศอะไร
ไม่รู้ครับ
อยู่ที่เมืองอะไร
อยู่เมืองไทยหรืออยู่ไหน
ไม่รู้ครับเอามาต่อยมวย
ชื่อ
ฤทธิ์เทวดาครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ปั่นครับ
Yeah, he know.
It's okay.
It's okay.
It will take some time. We'll monitor him. If needed, we'll scan.
โอเคคู่ชกเราอยู่เนี่ยจำได้ยัง คู่ชกเราอยู่นี่จำได้ยัง
เป็นโอเคปะ
เขาชื่ออะไรคนนี้เขาชื่ออะไรเสมาเพชรจำได้ยัง
Cannot remember.
จำได้ยังเสมาเพชรแล้วจำได้ยังว่าเราต่อยแล้วเราแพ้น้องเขายกสองจำได้ยัง
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้
ต่อยมวย
ไม่รู้มาต่อยมวยอ๋อนี่หมัดนี่นะทำเขานี่ความทรงจำลดเลือนเลยนะโอ้โห ปากเบิก <laughs>
เอาไปไม่เป็นไร